และสำหรับแผนประกันที่กิ๊กนำเสนอในวันนี้ค่ะชูจุดเด่นด้วยรูปแบบการชำระเบี้ยประกันเพียงแค่ 4 ปีนะคะเนื่องจากมีหลายๆท่านนะคะสอบถามกันเข้ามาค่ะว่าต้องการทำประกันที่คุ้มครองยาวหน่อยชำระเบี้ยประกันไม่นานมากและให้ดูแบบที่มีเงินคืนให้ด้วยนะคะจึงเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะกับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามรับชมช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์กันเป็นประจำอยู่แล้วก็จะพอจะทราบนะคะว่าช่องนี้นะคะจะเป็นศูนย์รวมการสรุปแผนประกันแบบต่างๆนะคะที่กิ๊กนำข้อมูลมาสรุปไว้นะคะหรือว่าหากท่านใดนะคะเพิ่งมารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะกิ๊กแนะนำช่องก่อนเบื้องต้นนะคะช่องนี้นะคะชื่อช่องว่าประกันในทุ่งลาเวนเดอร์กิ๊กเป็นเจ้าของช่องค่ะแนะนำตัวเองค่ะนางสาวภาริตานุ้ยแดงค่ะกิ๊กทำช่องนี้นะคะขึ้นเพื่อสรุปรูปแบบต่างๆของการทำประกันนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงนะคะหรือว่าประกันแบบบำนาญนะคะหรือแม้แต่กระทั่งรูปแบบของการทำประกันกลุ่มนะคะของท่านเจ้าของกิจการนะคะกิ๊กก็มีสรุปไว้นะคะเป็นคลิปแล้วก็เป็นทั้งพอดแคสต์ไว้ในช่องนี้นะคะชื่อช่องว่าประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะจริงๆเพื่อนๆสามารถ search หาประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็หากสนใจแผนใดก็ตามนะคะประกันแบบใดก็ตามนะคะก็อาจจะเอาเนื้อหาในคลิปนะคะไปพูดคุยกับตัวแทนที่ดูแลคุณอยู่นะคะหรือว่าหากท่านใดยังไม่เคยทำประกันและยังไม่มีตัวแทนดูแลและต้องการให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลนะคะก็สามารถติดต่อให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลในการให้ข้อมูลนะคะเพื่อประกอบการพิจารณานะคะไปจนถึงขั้นตอนการสมัครทำประกันนะคะและการดูแลหลังการขายนะคะช่องทางการติดต่อกิ๊กนะคะเดี๋ยวกิ๊กขึ้น QR code ให้ด้านข้างนะคะสามารถ capture หน้าจอนี้นะคะหรือว่าหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปไว้ก่อนได้นะคะหรือว่า add ไลน์นะคะ @ประกัน-ลาเวนเดอร์นะคะ QR code ด้านข้างนี้ค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะกิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกเคสแล้วก็ทำข้อมูลนำเสนอเป็นรายบุคคลนะคะเพื่อประกอบการพิจารณานะคะเลือกแผนประกันเลือกแบบประกันให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของแต่ละท่านให้มากที่สุดค่ะและสำหรับแผนประกันที่กิ๊กนำเสนอในวันนี้ค่ะชูจุดเด่นด้วยรูปแบบการชำระเบี้ยประกันเพียงแค่ 4 ปีนะคะเนื่องจากมีหลายๆท่านนะคะสอบถามกันเข้ามาค่ะว่าต้องการทำประกันที่คุ้มครองยาวหน่อยชำระเบี้ยประกันไม่นานมากและให้ดูแบบที่มีเงินคืนให้ด้วยนะคะจึงเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ค่ะ คลิปในวันนี้นะคะจะเป็นการทำประกันชีวิตนะคะที่ให้คุณนะคะชำระเบี้ยประกันเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้นนะคะและคุ้มครองคุณไปจนถึงอายุ 80 ปีนะคะบางท่านนะคะเคยดูคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะส่วนใหญ่ที่คุ้มครองยาวๆหน่อยนะคะก็จะเป็นรูปแบบการคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ปีนะคะกิ๊กก็มีสรุปไว้แล้วเช่นแบบ 99/9 คุ้มครองถึง 99 ปีจ่ายเบี้ย 9 ปีนะคะมีเงินคืนระหว่างปีด้วยนะคะหรือไม่ก็ 99/7 คุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ปีนะคะชำระเบี้ยประกัน 7 ปีแล้วก็มีเงินคืนระหว่างปีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการทำควบคู่กับประกันสุขภาพอะค่ะส่วนใหญ่จะเลือกแผนประกันชีวิตที่คุ้มครองไปจนถึง 99 นะคะก็คือแผนที่บอกไปเบื้องต้นก็คือ 99/9 หรือไม่ก็ 99/7 นะคะแล้วก็เลือกว่าต้องการชำระเบี้ยประกัน 7 ปีหรือว่า 9 ปีนะคะตัวนั้นจะเหมาะกับการทำควบคู่กับประกันสุขภาพเนื่องจากว่านะคะ แผนประกันสุขภาพในปัจจุบันนะคะคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 แน่นอนค่ะว่าหากคุณตัดสินใจที่จะทำประกันสุขภาพนะคะก็ต้องทำสัญญาหลักที่มีระยะเวลาเอาประกันนะคะเทียบเท่ากับที่สุขภาพคุ้มครองปัจจุบันสุขภาพคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 จึงทำให้คุณต้องทำประกันชีวิตสัญญาหลักที่คุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ด้วยเช่นเดียวกันแต่ในคลิปในวันนี้นะคะจะตอบโจทย์หลายๆท่านมากค่ะที่อาจจะไม่ได้มองถึงว่าทำควบคู่กับประกันสุขภาพแต่ต้องการชำระเบี้ยประกันสั้นนะคะเนื่องจาก2แผนที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือจ่ายเบี้ย 7 ปีกับจ่ายเบี้ย 9 ปีนะคะ หลายท่านมีข้อโต้แย้งว่าเยอะไปหน่อยขอสั้นๆกว่านั้นหน่อยกิ๊กจึงนำเป็นคลิปนี้นะคะที่จ่ายเบี้ยประกัน 4 ปีและระยะเวลาเอาประกันจนถึงคุณอายุ 80 ปีนะคะอายุ 80 ปีก็ถือว่าไม่ได้นานมากไม่ได้แบบต่อเนื่องไปจนถึง 90 กว่านะคะตัดที่คุ้มครองจนถึงอายุ 80 ปีนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะคนที่อายุแบบ 75 80 ก็ยังแบบดูไม่สูงอายุนะคะดูไม่แก่นะคะก็พอครบกำหนดสัญญาตอนอายุ 80 ปีนะคะเรามาลงรายละเอียดแผนประกันแผนนี้กันเลยนะคะแผนนี้นะคะชื่อว่า Happy Return 80/4 นะคะกิ๊กจะเรียกชื่อย่อๆว่า 80/4 สำหรับคลิปนี้ค่ะสมัครทำได้ตั้งแต่อายุ 30 วันไปจนถึงอายุ 65 ปีนะคะทุนประกันเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะคะจะมีเงินคืนให้นะคะให้เงินคืนทุกๆ 2 ปีปีละ 2% ของทุนประกันและเมื่อครบอายุสัญญานะคะตอนคุณอายุ 80 ปีนะคะคุณจะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาอยู่ที่ 100% ของทุนประกันหรือว่า 101% ของเบี้ยประกันทั้งหมดที่คุณชำระรวมมาแล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่านะคะและจะไม่พูดถึงความคุ้มครองชีวิตไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นประกันชีวิตค่ะแผนนี้ให้ความคุ้มครองชีวิตนะคะอยู่ที่ 100% ของทุนประกันนะคะหาก ผู้เอาประกันหรือว่าคนทำประกันเกิดเป็นอะไรขึ้นไปนะคะบริษัทประกันจะจ่ายเงินให้กับผู้รับผลประโยชน์ตามที่คุณระบุไว้นะคะเท่ากับ 100% ของทุนประกันที่คุณทำไว้นั่นเองแบบ 80/4 นะคะสามารถซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าการชำระเบี้ยประกันนะคะจะไม่รับบัตรเครดิตนะคะเนื่องจากเป็นการชำระเบี้ยประกัน 4 ปีนะคะแนะนำให้เป็นการโอนชำระนะคะหรือไม่ก็ทำเป็นเช็คสั่งจ่ายบมจ.เมืองไทยประกันชีวิตค่ะอัตราเบี้ยประกันนะคะจะขึ้นอยู่กับทุนประกันที่คุณต้องการทำนะคะขึ้นอยู่กับเพศขึ้นอยู่กับอายุนะคะเบี้ยประกันเพศชายก็จะสูงกว่าเบี้ยประกันเพศหญิงนะคะในตัวอย่างคลิปในวันนี้กิ๊กจะทำเป็นตัวอย่างของคลิปคุณผู้ชายให้นะคะแล้วก็ ถ้าคุณผู้หญิงท่านใดนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายท่านใดที่อายุไม่ตรงตามตัวอย่างในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามานะคะ ให้กิ๊กทำสรุปตารางผลประโยชน์ สรุปรายละเอียดของแผนนี้ส่งไปให้พิจารณาเพิ่มเติมได้ค่ะ ในคลิป 80/4 ในคลิปวันนี้นะคะ กิ๊กตั้งใจจะทำเป็นตัวอย่างที่โจทย์ที่ว่าต้องการชำระเบี้ยประกันในงบประมาณปีละ 2 ล้านบาท ไม่เกิน 2 ล้านบาทนะคะ โดยการตั้งเงินก้อนนึงค่ะว่าสามารถจ่ายเบี้ยประกันได้ประมาณปีละไม่เกิน 2 ล้านบาทในการทำประกันแบบแผน 80/4 แผนนี้นะคะ เลือกมาแล้วค่ะว่าต้องการชำระเบี้ยประกัน 4 ปีนะคะพกเงินมาชำระเบี้ยประกันปีละ 2 ล้านบาท จึงเป็นที่มาที่ไปของคลิปในวันนี้นะคะ จุดเด่นของแผน 80/4 ในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือการชำระเบี้ยประกัน 4 ปีนะคะ ให้คุณชำระเบี้ยประกันเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้นนะคะ และได้รับเงินคืนทุกๆ 2 ปี ปีละ 2% นะคะ ระยะเวลาเอาประกันนั่นก็คือคุ้มครองคุณไปจนถึงอายุ 80 ปี นั่นก็แปลว่าตอนอายุ 80 ปี คุณจะครบกำหนดสัญญาของประกันเล่มนี้ก็จะได้รับเงินก้อนนะคะ สัญญาจบในตอนที่คุณอายุ 80 ปีนะคะรูปแบบของการทำประกัน 80/4 ชูจุดเด่นนั่นก็คือการชำระเบี้ยประกันสั้นๆ แต่มีเงินคืนเป็น Passive Income ให้คุณได้นะคะ คุณอาจจะวางแผนเงินคืนที่ได้รับทุกๆ 2 ปีนะคะ อาจจะเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ค่าทุนการศึกษาบุตร หรือว่านำไปชำระเบี้ยประกันสุขภาพแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่แต่ละครอบครัวจะวางแผนนะคะ โดยอัตราการรับเงินคืนของ 80/4 นะคะ ทุกๆ 2 ปีคุณจะได้รับเงินคืนปีละ 2% ของทุนประกันนั่นเองค่ะเวลาลูกค้าต้องการให้กิ๊กคำนวณเบี้ยประกันหรือคำนวณผลประโยชน์ให้อะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วย2โจทย์ด้วยกัน โจทย์แรกก็คืออาจจะกำหนดงบประมาณมาให้กิ๊กเหมือนตัวอย่างในเคสนี้ที่กำหนดงบประมาณบอกว่าเบี้ยประกันขอไม่เกินปีละ 2 ล้านนะคะ คุณกิ๊กอย่างเงี้ยค่ะ กิ๊กก็จะทำมาให้คำนวณออกมาเป็นทุนประกันให้คำนวณออกมาเป็นผลประโยชน์ว่าเงินคืนได้รับเท่าไหร่นะคะเนี่ยคือโจทย์ที่1โจทย์ที่2หากคุณไม่ได้กำหนดงบประมาณมาคุณอาจจะบอกได้เลยค่ะว่าคุณต้องการทำทุนประกันที่เท่าไหร่เพื่อให้กิ๊กคำนวณเบี้ยประกันออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในคลิปนี้โจทย์อย่างที่บอกไปค่ะว่ากำหนดเบี้ยประกันปีละไม่เกิน 2 ล้านบาทตัวอย่างแรกค่ะ เพศชายอายุ 45 ปีนะคะ พอกิ๊กคำนวณว่าเบี้ยไม่เกิน 2 ล้านนะคะ เคสแรกนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ได้ทุนประกันอยู่ที่8,500,000 บาท ทุนประกันก็หมายถึงความคุ้มครองชีวิตนะคะ ก็คือ 8,500,000 บาท ตัวทุนประกันมีความสำคัญยังไงบ้าง อย่างแรกเลยเป็นความคุ้มครองชีวิต อย่างที่ 2 ให้คุณเอาอัตราการรับเงินคืนนะคะ 2% ไปคูณทุนประกันก็จะได้รับเป็นเงินคืนนะคะ ที่คุณได้รับทุกๆ 2 ปีนะคะ ตัวนี้ค่ะทุนประกัน 8,500,000 บาทนะคะ จะได้รับเงินคืนทุกๆ 2 ปีนะคะ ปีละ 2% 2% ของ 8,500,000 บาทนะคะ นั่นก็คือคุณจะได้รับเงินคืนปีละ 170,000 บาททุกๆ 2 ปี ตัวอย่างนี้เริ่มทำตอนอายุ 45 ปีนะคะ ทุกๆ 2 ปีคุณก็จะได้รับเงินคืนเริ่มตั้งแต่อายุ 47 ปี 49 ปี 51 ปี ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงอายุ 79 ปีนะคะ นี่คือเงินคืนที่จะได้รับนะคะ ทุกๆ 2 ปีได้รับ 170,000 บาท ถ้าลองนับนะคะ ตั้งแต่อายุ 49 จนถึงอายุ 79 ค่ะ จะรวมแล้วได้รับเงินคืนทั้งสิ้น 17 ปีนะคะ กิ๊กเอา 17 ปีไปคูณเงินคืนระหว่างปีที่คุณได้รับนั่นก็คือ 170,000 บาทนะคะ สรุปว่าเงินคืนระหว่างปีนะคะ คุณจะได้รับเงินคืนระหว่างปีรวมอยู่ที่ 2,890,000 บาทนะคะ และนะคะตอนอายุครบ 80 ปี จะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาในที่นี้ก็คือรับเท่ากับ 100% ของทุนประกัน เท่ากับรับอีก 8,500,000 บาท เท่ากับทุนประกันนะคะ และเมื่อเราลองคำนวณนะคะ ว่าในตอนอายุ 80 ปีจะได้รับเงินก้อนอยู่ที่ 8,500,000 บาท หลายๆท่านนะคะสนใจทำแผนนี้เนื่องจากว่าได้รับเงินคืนตอนอายุ 80 ปี แล้วก็รู้สึกว่าตอนอายุ 80 ปี คือไม่ได้อายุเยอะเกินไปก็รับเงินก้อนอีกก้อนหนึ่งมานะคะ ตัวอย่างนี้ก็รับเงินก้อนอยู่ที่ 100% ของทุนประกันนะคะ ทุนประกันที่ทำไว้ก็คือ 8,500,000 บาท เพราะฉะนั้นตอนอายุ 80 ปีจะได้รับเงินนะคะ 8,500,000 บาท แล้วเมื่อกิ๊กนำไปรวมระหว่างปีที่คุณได้รับมาเมื่อสักครู่ปีละ 170,000 นะคะ 17 ปีรวมแล้วอยู่ที่ 2,890,000 บาท เอามารวมกับ 8,500,000 บาท ผลประโยชน์รวมของกรมธรรม์เล่มนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 11,390,000 บาทนะคะ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันที่คุณจ่ายมาประมาณปีละ 1.9 ล้านค่ะ 1.9 ล้าน 4 ปีอยู่ที่ 1,934,920 บาทนะคะ ส่วนต่างของผลประโยชน์ก็จะอยู่ที่ 3,455,080 บาทสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะ เคสนี้คือคนผู้ชายอายุ 45 ปีค่ะ และเพิ่มเติมให้นิดนึงค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะมีคำถามว่าแล้วเราสามารถเวนคืนกรมธรรม์ได้หรือเปล่านะคะ กิ๊กลองคำนวณดูให้อะค่ะแผนนี้กิ๊กคำนวณสักถือกรมธรรม์ไปสัก 20 ปีนะคะ มูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ตอนปีที่ 20อะค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ6.7 ล้านนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ไปบวกกับเงินคืนระหว่างปีนะคะ กิ๊กก็จะเทียบให้ด้วยค่ะ ไปเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันนะคะ ในแบบประกันที่กิ๊กนำส่งให้พิจารณาค่ะ ก็จะมีมูลค่าเวนคืนนะคะ หากท่านใดนะคะ วางแผนที่แบบอาจจะต้องเวนคืนในอนาคตที่ก่อนครบอายุสัญญานะคะ ก่อน 80 ปีนะคะ ก็สามารถเทียบข้อมูลจากตารางที่กิ๊กนำส่งให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ จะมีข้อมูลตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาสอบถามมาช่วยกันคำนวณเพิ่มเติมค่ะว่า อาจจะมีข้อสงสัยค่ะว่าเวนคืนสักตอนอายุ 75 จะได้รับเงินเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ หรือรอไปรับตอนอายุ 80 ตอนครบกำหนดสัญญาแบบนี้นะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่รับข้อมูลไปแล้วก็จะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการให้กิ๊กทำแผนประกันส่งไปให้พิจารณานะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ ด้านข้างนี้นะคะ capture หน้าจอไว้เลยค่ะ เป็นแอดประกันขีดกลางลาเวนเดอร์นะคะ ย้ำกันอีกครั้งว่ากิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกเคสและจุดเด่นอีกหนึ่งจุดเด่นของแผนนี้ค่ะ
และ
อย่างที่บอกไปว่าเริ่มสมัครทำได้ตั้งแต่อายุ 30 วัน ตัวอย่างที่ทำในวันนี้อาจจะเป็นช่วงอายุเยอะขึ้นมาหน่อยเป็นอายุ 45 ปีแล้วนะคะ แต่ลองคิดดูค่ะว่าถ้าบางครอบครัวค่ะ วางแผนทำประกันให้หลานนะคะ เป็นปู่ย่าตายายนะคะ วางแผนทำประกันให้หลานโดยคิดว่าแผนนี้นะคะ หลานก็จะได้รับเงินคืนทุกๆ 2 ปีนะคะ ด้วยตัว คนที่ทำให้อะค่ะจ่ายเบี้ยประกันเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้น อย่างที่บอกไปค่ะ เบี้ยประกันจะคำนวณตามเพศและอายุ ยิ่งเราทำตอนอายุน้อยๆ เบี้ยประกันก็จะยิ่งถูกลงนะคะ หากเปรียบเทียบผลประโยชน์ที่เท่ากัน เช่นหาก ทำแบบเคสเดียวกันนี้นะคะ ที่กำหนดเบี้ยประกันมาเลยว่าจะจ่ายเบี้ยประกันประมาณ 2 ล้านบาท ถ้าเป็นเด็กทำนะคะสัก 4-5 ขวบอะค่ะ คุณก็จะได้ทุนประกันมากกว่านี้ แล้วก็จะได้รับเป็นเงินคืนมากกว่านี้ และจำนวนปีอะค่ะจำนวนปี เพราะว่าทำตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ เริ่มรับเงินคืนนะคะ ทุกๆ 2 ปีก็จะได้รับจำนวนที่มากกว่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่ค่ะว่าวางแผนทำประกันแผน 80/4 เพื่อตอบโจทย์ท่านใดตอบโจทย์วัตถุประสงค์หรือความต้องการของแต่ละครอบครัวเป็นอย่างไรนะคะ และนะคะอาจจะมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ บอกว่าเงินคืนระหว่างปี หรือว่าเงินครบกำหนดสัญญาจะนำมารวมเป็นรายได้ในการยื่นเสียภาษีหรือไม่นะคะ ตรงนี้ค่ะเงินคืนระหว่างปีที่คุณได้รับจากการทำประกันนะคะ หรือว่าเงินครบกำหนดสัญญาที่คุณได้รับจากการทำประกัน หรือแม้กระทั่งเงินผลประโยชน์กรณีผู้เอาประกันเสียชีวิตนะคะ และบริษัทจ่ายให้แก่ผู้รับประโยชน์นะคะ เงินทั้งหมดที่ได้รับจากบริษัทประกันเหล่านี้ค่ะ จะไม่นำไปรวมเป็นเงินได้ ไม่ต้องนำไปคำนวณคิดเป็นภาษีนะคะ และค่ะเบี้ยประกันที่คุณชำระมานะคะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนั่นก็คือ 100,000 บาทนะคะ แผนประกันแผน 80/4 แผนนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะตอบโจทย์คนที่ต้องการย้ายแหล่งเงินจากแหล่งอื่นๆ ค่ะ มาทำเป็นประกัน 80/4 โดยการวางแผนชำระเบี้ยประกัน 4 ปีนะคะ บางครอบครัวถึงขั้นแบบสมัครหักชำระเบี้ยประกันผ่านบัญชีธนาคารไว้เลย โดยยกตัวอย่างเช่นใส่เงินไว้ประมาณ ถ้าใส่เงินไว้ประมาณสัก 5 ล้านนะคะ ก็จ่ายเบี้ยปีละล้านกว่านะคะ หักไป 4 ปีก็ประมาณ 4 ล้านกว่านะคะ ก็เป็นการวางแผนของแต่ละครอบครัวนะคะ แผน 80/4 แผนนี้ค่ะ Happy Return นะคะ 80/4 นะคะ ก็เป็นอีกแผนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ แอดไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของกิ๊กที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ และกิ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้กิ๊กลาไปก่อน ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ สวัสดีค่ะ